ส่วนเทคนิคนะคะก็จะเห็นภาพของดัชนีตามกราฟ หกสิบ นาทีนะคะมีการย่อตัวลงมาใน สอง ชั่วโมงสุดท้ายนะคะปิดค่อนข้างต่ำในขณะที่เครื่องมือ Modified Stochastic ซึ่งอยู่ในเขต Overbought มาหลายวันเนี่ยเริ่มปรับค่าลงนะคะแล้วก็ตัดลงมาให้สัญญาณลบนะคะแล้วก็มองลักษณะอย่างนี้เป็นการพักตัวระยะสั้นนะคะหลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะคะก็เน้นรอรับเมื่ออ่อนตัวไปนะคะแนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะแนวต้านก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดสาม กับ หนึ่งห้าแปดศูนย์ Stock View นะคะตัวแรกจะเป็นตัว เอส วี ไอ นะคะตัวนี้เนี่ยราคาค่อยๆโค้งตัวขึ้นมานะคะกำลังจะ test high เดิมได้แล้วนะคะแล้วก็อาจจะเห็นว่าสอดคล้องกับเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ให้สัญญาณซื้อขึ้นเหนือโดยตัดขึ้นเหนือ zero line ได้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มดีนะคะ high เดิมก็จะอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบ นะคะถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็จะมีต้านถัดไปจะเป็น ห้าบาทแปดสิบ นะคะรับ ห้าบาทสามสิบ cut loss ที่ ห้าบาทยี่สิบ ถัดมาเป็น เค เค ซี นะคะตัวนี้เนี่ยมีการ break เส้น downtrend line ขึ้นมานะคะพร้อมกับสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ที่ปรับค่าขึ้นเหนือระดับ ห้าสิบ นะคะก็มีโอกาสที่จะกลับสู่ความเป็น bullish อีกครั้งหนึ่งนะคะรับจะอยู่ที่ สามบาทหกสตางค์นะคะต้าน สามบาทสามสิบ กับ สามบาทสี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทสองสตางค์นะคะตัวสุดท้ายเป็นอนันต์นะคะตัวนี้เนี่ยดิดตัวขึ้นด้วยแรงซื้อหนาแน่นนะคะแล้วก็เครื่องมือตัวหลักๆเนี่ยทยอยกันกลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะคะแนวโน้มก็น่าจะเป็นการฟื้นตัวหลังจากที่ก่อนนี้ราคาปรับตัวลงมาประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะคะก็มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นต่อไปนะคะรับจะอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบ ต้าน สี่บาทสิบสี่ นะคะถัดไป สี่บาทสามสิบสอง แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ